ชีวิตคืออะไร เป็นคำถามที่ใหญ่นะ หลายคนบอกว่าชีวิตคือการหาความหมาย หลายคนบอกว่ามันคือการสร้างประสบการณ์ ผมว่าเราต้องมองเป็นเฟสนะ เราต้องมองเป็นช่วงคือผมมองว่าถ้ากับชีวิตมองไปข้างหน้าเนี่ยต้องมีความหวัง
อืม
ปัจจุบันที่ทำอยู่เนี่ยต้องมีความหมาย แล้วอดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันต้องมีความทรงจำให้กับเราได้ อันนี้แหละผมถึงเรียกว่าชีวิตคุณแพทย์อะ
โอ้ โหลึกซึ้งลึกซึ้งเฮ้ยชีวิตผมมันแอดคาราบาวแม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน
อ้าวเลยแล้วเหรอ
ไม่ชีวิตเนี่ยผมว่าเรามันอยู่เป็นช่วงๆอ่ะผมมองว่ามันคือการหาความหมายนะความหมายในแต่ละช่วงของชีวิตซึ่งผมพยายามศึกษาชีวิตคนเยอะมากเราอยากเป็นยังไงเนี่ยเราเอาชีวิตของคนนั้นเนี่ยเอามาดูมาศึกษาว่าเขาเนี่ยไปถึงจุดนั้นยังไงซึ่งสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรามาติดอยู่กับโจทย์เดิมๆอ่ะคือคนส่วนใหญ่อะถามว่าเอ้ยทำไมชีวิตคุณไม่ดีอ๋อเพราะผมไม่ได้มีไม่ได้รวยมาก่อนจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นว่ายุคนี้ผมมาเห็นนะมันเป็นยุคที่มันสร้างได้จริงๆอะ
ใช่ เฮ้ยแบบนี้มันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนที่โทนี่โรบินส์เคยพูดว่าคนส่วนใหญ่มักจะ complain ว่าตัวเองมีทรัพยากรไม่พอเรียนมาไม่พอเรียนมาไม่สูงเงินไม่มากพอเส้นสายไม่ดีพอผมว่าจริงๆมันไม่ใช่อะแพท
จริงไม่ใช่เลยไงเพราะว่าคนที่สำเร็จทุกคนเวลามาศึกษาเนี่ยเขามีบางอย่างที่มันไม่พอเหมือนกัน
เออ ใช่
เช่นเงินไม่พอก็สามารถ success ได้
อืม
ไอ้ความรู้ไม่พอก็สามารถสร้างขึ้นมาได้มันเลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าจุดเริ่มเนี่ยของคนที่สามารถจะเปลี่ยนพลิกชีวิตตัวเองขึ้นมาเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านต่างๆเนี่ยคุณต้องหา
หาเพิ่มได้
trigger ตรงนั้นไอ้การไม่พอมันหาได้หมดไงยกตัวอย่างถามว่าง่ายสุดในการเปลี่ยนชีวิตคนเลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือหาโอกาส
แล้วกล้ากับมันนะฮะ
แต่ถามว่าคุณบอกเฮ้ยโอกาสอยู่ไหนจริงโอกาสอยู่ในวิกฤตทั้งหมดเลยนะคือคุณจะสังเกตเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกคนบอกโอ้อันนี้ดีนะทุกคนทำตามอะไรที่ทุกคนทำตามมันกลายเป็นสิ่งนั้นมันไม่ได้สร้างคนที่ประสบความสำเร็จไง
ดังนั้นถ้าให้ตีความเนี่ยอย่างคุณแพทก็คือว่าชีวิตคือการประสบความสำเร็จพูดกันเลยได้ปะถ้าในโลกของทุนนิยมมันก็ใช่
ใช่ จริงๆความสำเร็จมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินไงอย่างที่คุณพูดผมว่ามันสรุปแล้วไงถูกไหมมองกลับไปมันเป็นความรู้สึกที่ดีมองอนาคตมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความหวัง
ไปต่อได้
และปัจจุบันมีความมัน
ใช่ปัจจุบันมันต้องมีความหมายสำหรับผมเนี่ยผมจะพูดอย่างนี้เสมอคือผมเองเนี่ยเราใช้ชีวิตของเราส่วนใหญ่ในการหาเงินอย่างบ้าคลั่งแต่บางทีพอมองย้อนกลับมาเรารู้สึกเรา miss out หรือเราพลาดอะไรหลายๆอย่างไปเยอะฉะนั้นจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยมันต้องออกแบบให้มันมีความหมายและคำว่าความหมายของผมเนี่ยผมจะชอบพูดอย่างนี้เสมอคือให้เราได้ทำในสิ่งที่ชอบที่ชอบได้ทุกทีเราจะพูดอย่างนี้คนตายว่าอ้าวอ๋อเข้าไปที่ชอบที่ชอบทำไมเราจะไปที่ชอบที่ชอบในตอนที่เราอยู่ไม่ได้
ซึ่งวันนี้เราออกแบบได้ถูกไหม
เราสามารถออกแบบได้มันใช้เวลานิดนึงแต่มันออกแบบได้ฉะนั้นจริงๆแล้วสำหรับผมความหมายของปัจจุบันคือเราสามารถทำที่ชอบที่ชอบไปที่ชอบที่ชอบในขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ไม่ใช่รอวันที่เราตายแล้วและให้คนมาอวยพรให้เราไปที่ชอบที่ชอบไม่ประโยชน์
โอ้โหที่ชอบที่ชอบเป็นได้ในปัจจุบันยังไม่ต้องตาย
ยังไม่ต้องตาย
โอ้โหคม
นะ